อยู่นิ่งๆ เฮ้ย ไม่ต้องทำอะไร ไม่สร้างเวรไม่สร้างกรรม ถ้าเดินออกนอกบ้านไปขับรถ
ครับ
เดี๋ยวไปทับแมงทับสัตว์ ผิดศีลอีก
อืม
นอนอยู่บ้านรอกินข้าวอย่างเดียว
ครับ
ถ้าเกิดว่า ไปเจอไปคุยกับคนเป็นมุสาไปนู่นไม่ทำอะไรเดียวดีกว่า ไม่ฟังใครด้วย
อืม
นอนอยู่บ้านอย่างเดียว อันนี้เขาเรียกขี้เกียจนะคะ ยังไม่ตื่น
<laughs>
อย่าเข้าใจผิด no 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 ไม่ไม่ไม่
Oh no oh no oh no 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 <laughs> เพลงนี้ดังมาก <laughs> เมื่อกี้พระอาจารย์พูดถึงว่า มันเป็นเรื่องของอนิจจัง
ใช่
นะในภาษาพระคือมันไม่เที่ยงหรอก อดีต ปัจจุบันแม้แต่เราอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน ปัจจุบันอยู่ตรงไหนถ้ามองให้แล้วปัจจุบันอยู่ตรงไหน ตบมือนี่มันปัจจุบันตรงไหน มันดับที่เร็วมากไงมันดับเร็วมากมันพริบเดียว
ใช่มันพริบ วิบ
ปัจจุบันตรงไหน
อืม
บางคนบอกว่าเวลาไม่มี
อืม
อ่า
timelessness endlessness ค่ะ
อ่า แล้วในภาษา พระเนี่ยเรียกว่าอากาลิโกก็คือไม่จำกัดการ
อ๋อ ในบ
ไม่เกี่ยวเนื่องด้วยการเวลา
ทสวดของอิติปิโส
อิติปิโสใช่ เนี่ยมันก็คือว่า มันจริงๆแล้วเนี่ย ความเป็นอากาลิโกเนี่ย มันมีอยู่ในทุกที่
อือหือ
ธรรมะเป็นอากาลิโก
อือหือ
ก็คือว่าคนที่ศึกษาปฏิบัติได้เข้าถึงได้ ไม่จำกัดการเหมือนกัน
อือหือ
คุณจะทำตอนไหนตอนนี้ ถ้ามันจะถึงปุ๊บมันก็ได้ enlightenment ทันที
ใช่
นะครับแล้วก็ <clears throat> ถ้าเป็นภาษาแบบสายพลังงานเนี่ยเรา จะใช้คำว่าเราอยู่บนคลื่นของความไม่เสถียร
อือหือ
ที่มันแปรเปลี่ยนได้ตลอดเวลา
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
ไปยึดอะไรก็ไม่ได้จะไปแบบ เนี่ยโน่นนี่นั่นเพราะมันเปลี่ยนแปลงแล้วก็ ถ้าเราไม่รู้ทันสิ่งเหล่านี้มันก็ทุกข์
อืม
ก็
ใช่
fail
แต่นะด้วยความที่มัสยาทำสภาวะตื่นใช่ไหมคะ
นั่นแหละครับเนี่ยสนใจมาก
จะเห็นเสมอว่าในบทความของกลุ่มนักรบจากจักรวาล
<coughs> ครับ
มัสยาจะยิงตรงเลย ถ้าคนสมาชิกที่ตามมาตลอดในช่วง
อืม
6-7 อาทิตย์ ตอนที่มัสยาอยู่กลุ่มอื่นก่อนที่เราจะมาสร้างกลุ่มนี้นะ
อืม อืม ครับอืม
มัสยาก็ทำสภาวะตื่น มัสยามีนักเรียน
อืม
consult ข้างนอกก็สภาวะตื่น
อืม
สภาวะตื่นคือคุณต้องรู้ก่อน ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ก่อนที่จะเจอตัวรู้ต้องเจอตัว
อืม
trigger คือ
อืม
การเขาเรียกอะไรสมบุกสมบันกับชีวิต
อืม
สภาวะตื่นของแต่ละคนไม่เหมือนกัน สักคนเปรียบเทียบกันไม่ได้ แต่ว่ามันมี
อื ม
pattern ของเขาเรียกอะไร
อืม
เหมือนเราเรียนป.1 ป.2 ป.3 ป.4
ครับ
ว่าบางคนสอบเรียนแล้วสอบได้ที่1ที่10 ที่8 ที่7 แต่ละคนไม่เท่ากัน
อืม อืมอืมอืม ครับ
บางคนชอบสังคม บางคนชอบคณิตศาสตร์ แต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
การที่เวลามันอยากนำให้ทางให้หลีไทยว่าสภาวะตื่น คืออะไร
อืมอืม
สภาวะตื่นของสาย starseed อาจจะไม่เหมือนกันเหมือนเมื่อวานที่เราคุยกันเนาะ
อืม ครับ
กับคุณเรนนี่อาจารย์เรนนี่
อ่าอ่าอ่า
ความแตกต่างกันเฉือนกันเดียวของสภาวะตื่นของพุทธศาสนา กับสภาวะตื่นของ starseed
ครับ
แต่ผลสุดท้ายมันไปบรรจบที่เดิมที่เดียวกัน
อืม
เพียงแต่ว่าการเขาเรียกนะ
ครับ
bend story
อืม
ของแต่ละฝั่งไม่เหมือนกันเพื่อนำมนุษย์แต่ละพันธุ์ให้เข้าทางเดินเขาเรียก path PATH
อืม ครับ อืม
ของตัวมันเอง
อืมอืม
ใช่ไหมคะ
อ่า
ทีนี้เนี่ยอย่างในกรณีที่พระอาจารย์พูดแล้ว คุณไตรพูดแล้ว ถ้าผู้มีปัญญาระดับหนึ่ง นั่นคืออยู่ในสภาวะตื่นระดับหนึ่ง
อืม
จะเข้าใจว่ามันจับต้องไม่ได้
อืม
ทุกอย่างในอากาศมันจับต้องไม่ได้ แต่ถ้าพวกที่
อืม
คิดหลงเอาเอง
อืม
ว่าไปสักหน้าผากเขียนว่าปัญญาแล้วนอนอยู่บ้านอย่างเดียวรอให้พ่อแม่ทำมาหากินให้เนี่ยนะคะ อันนั้นเขายังไม่ตื่นนะเขาก็จะหลงตัวเองว่าไปจับเอานิดเดียว
อืม
เฮ้ยฉันตื่นแล้วฉันไม่ต้องทำอะไร อันนั้นขี้เกียจนะคะ
อืม อืมอืม
อันนั้นตอนตายไปก็ไม่ได้กลับบ้านไม่ได้ขึ้นนิพพานนะคะ
อืม
กลับไปอยู่นรกใหม่เพราะใช้พ่อแม่ทำงาน
อืม อืม
อย่าเข้าใจผิดนะคะ
อืม
คุณผู้ชม เพราะว่ามนุษย์มันมีหลายเผ่าพันธุ์ใช่ไหม
ครับ
อืม
วิธีคิดวิธีอะไรมันแตกต่างกันไอ้พวกที่ฉลาดมากก็จะเป็นเหมือนศรีธนญชัย
อืม อืม
อืม
ใช่ไหมขี้เกียจ ไปข้างล่าง
อืม
อืม
แล้วถ้าพวกขี้เกียจแต่ขยันน่ะ
แปลว่าอะไร
ขี้เกียจแต่ขยันทำชอบทำเรื่องโง่ๆเอ้ยโง่แต่ขยัน
มี ไหม อ๋อ <laughs> โอ้ยโดน ชอบทำแต่เรื่องโง่ๆโอ้ยโดนเออ
โง่แต่ขยันนะ
เอ๊ะจะดีไหมเนี่ย เรากลับมาที่ตัวเลขนิดนึง
อ่า
โอเค
ที่ใช่
ถึงไหนแล้วตัวเลขถึงไหนแล้ว
ตัวเลขยังไม่ไปถึงไหนค่ะ
อ่า
เรารอพระอาจารย์อยู่
อ๋อ
อืม
ไม่ใช่อยากถามหน่อยว่าทำไมตัวเลขถึงต้องมี3ตัว
อืม อืม
ของแต่ละคน
อืม
หรือมันมี4ตัวไหม หรือมันมี5 ตัวบทสุดท้ายของเขาเรียกนะผลลัพธ์
อืม อืม
รหัสชีวิต
อ๋อ อืม
รหัสชีวิต
อ่า ทุกคนจะมี8ตัวนะ8 ตัววันเกิดนะ8ตัวปี1919732
อืม
19730 06เดือน06นี่ เดือนมิถุนายนนะที่13 23นะทั้งคนเนี่ยมัน จะมี8ตัวนะ8ตัวเนี่ยคือว่าสิ่งที่เราติดตัวมาที่พ่อแม่ให้มาหรือว่าต่อมาจากอดีตชาติ
ค่ะ
นี่เขาเรียกว่า18ตัวนี้เป็นเลขอดีต พอรวมย่อกันมาปุ๊บจาก8ตัวมันรวมกันอีกเหลือแค่2ตัว
อืม
อืม
บางครั้งอย่างมากก็มีแค่4ตัวอันนี้คือเป็นเลขอนาคต
อืม อืม
เลขอนาคต2ตัวกับบางคนก็4ตัว4ตัวก็ต้องทำเยอะกว่า2ตัวอีก
อืม
นี่แหละแบบ29112อะไรนะ28101อะไรเนี่ยอันนี้เรารวมกันแล้วเป็น10แล้วบวกกันเนี่ย
อืม อืม
บางคนก็จะมี4ตัวนะอย่างน้อยเราพูดกัน2ตัว2ตัวหรือว่า4ตัวมันเป็นเลขอนาคตนะเป็นเลขอนาคตเลขอนาคตเนี่ยคือว่าเราต้องฝึกฝนเรียนรู้
อืม
นี่แหละคือว่า อนาคตคือว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ว่าต่อไปในขณะเราต้องเรียนรู้สิ่งที่เราที่มันเป็นอะไรผลรวม
ค่ะ
พอผลรวมเสร็จแล้วมาบวกกันอีกให้มันได้เศษอยู่งั้นเพราะว่ารหัสชีวิตเนี่ยมันมีแค่1ตัว
อืม
มี1ตัวคนเราจะเกิดมาเราต้องมา รู้จักเราต้องมาจับอะไรจับปลาหลายมือไม่ได้เราต้องมาจับอะไรเราดูว่าเราจริตเรานิสัยเราสันดานเราหรือว่าอะไรเราควรจะปฏิบัติอะไรทำไมคนพอเรียนเข้ามหาลัยปุ๊บบางคนเป็นอะไรนะ อะไรนะเป็นคนบางคนเป็นวิศวกรบางคนเป็น
อืม
นักวิทยาศาสตร์บางคนเป็นพระบางคนเป็นหมอบางคนเป็นอะไรอันนี้แหละไอ้จุด รหัสชีวิตข้อหนึ่งเนี่ยมันจะต้องบ่งบอกถึงตัวตนของคนนั้น
อืม
ว่า
อืม
คุณจะเป็นอะไรวัดอะไรบางครั้งตอนเด็กๆบางทีครูจะถามว่าเฮ้ยความฝันเราคืออะไรเราไม่รู้อ่ะเพราะเราไม่มีตัวเลขก็มีเรามีตัวเลขเราก็อ่านไม่รู้ที่จริงเขาเซตไว้แล้วว่าคุณต้องเป็นนั่นเป็นนี้คุณต้องอันนี้เนี่ยแต่ถ้าบางครั้งบางคนพอโตมาปุ๊บเริ่มมีความคิดแล้วฉันอยากจะเป็นตำรวจเป็นพยาบาลเป็นหมอเป็นอะไรปุ๊บเอ้าเพราะ
อืม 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 อันนี้ขอแทรกตอนเด็กๆก่อนที่พระอาจารย์จะบวช
ครับ
ตอนที่คุณครูถามในโรงเรียนว่าอยากเป็นอะไรตอนเด็กตอบว่าอะไรคะ
อาตมาอยากจะเป็นพระ
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอคะ
ใช่ใช่
อื
สาธุ
มแล้ว
แล้วคุณใจอะคะ
<coughs> ตอนเด็กๆจำไม่ได้ว่าตัวเองตอบอะไร
อืม
แต่ว่าตอนเข้ามหาลัย
อืม
อ่ะชั่วโมงแรกที่อาจารย์เรียนถามในมหาลัยตอนนั้นเรียนที่มหิดล
อืม
บอกเป้าหมายของการเรียนของพวกคุณน่ะคืออะไร
อืม
ทำไมถึงมาเรียนที่นี่
อืม
เรายกมือเพื่อนตอบหมดเราบอกว่าเพื่อ เข้าสู่ภาวะจิตอันบริสุทธิ์ครับ เพื่อนฮาทั้งห้องเลย
โอ้โห คุณ enlightenment ตั้งแต่ตอน
<laughs>
entrance เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้สุดยอด
เพื่อนงงอะอะไรวะคนนั้นอยากจะเป็นแอร์โฮสเตสเราบอกเพื่อ
อืม อ่า
ความเข้าถึงจิตบริสุทธิ์
อืม
โหสุดยอด
กลายเป็นเรื่องตลกในห้องเรียนเลย
นี่ทั้งสองท่านนี่นะคะโหมาจากกราบเลยค่ะ
อืม
คือว่าเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเลยนะ
อืม
เท่าที่ประมวลในชีวิตที่ตอบได้แบบนี้
ครับ
อืม
อืม
แต่ตัวมัสยาเองอ่ะมัสยาตอบครูว่า จะถามว่าอยากเป็นอะไรมัสยาบอกว่าไม่อยากเป็นหมอค่ะไม่อยากเป็นพยาบาลค่ะไม่อยากเป็นทหารค่ะไม่อยากเป็นข้าราชการค่ะไม่อยากเป็น
อืม อืม
ไม่อยากเป็นอะไรสักอย่าง เลยก็เลยไม่เป็นอะไรเลย
<laughs>
หรือว่าด้วยไม่รู้นะไม่รู้อันนี้มารู้ตอนโต
อืม
อืม
ว่าบังเอิญอันนี้ไม่ใช่เรื่องเขาเรียกอะไรนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
รับชม
ห้ามดื่มวันละ2 ขวด
อืม
อืม
เกินกำหนดนะ
ครับ
คือหมายความว่าพอเรานั่งสมาธิไปพักหนึ่งช่วงหนึ่งจนไปศึกษาครูบาอาจารย์แล้วมาเสียดันไปเห็นภาพตัวเองที่เคยอยู่ในสนามรบ
อืม
อืม
ไปเป็นทหาร
อืม
ไปฆ่าเขาเพราะว่าเรื่องของแผ่นดิน
อืม อืม
เรื่องการปกป้อง
อืม
ชนเผ่า
อืม อืม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคนทางเหนือก็มาแล้วทางยุโรปก็ไปรบกับ
อืม
อืม
เขา สงครามโลกที่หนึ่งก็อยู่ครั้งที่สองก็อยู่อะไรก็อยู่มีความรู้สึกว่า
อืม
ไม่ไหวแล้วที่ฉันจะต้องมาทำเพื่อมวลชน
เนี่ย ใช่ใช่
ฉันไม่ไหวแล้ว
อืม
ใช่
อืม
ฉันจะไม่รบกับใครละ
อืม
อืม
รบเพื่ออะไรได้อะไร
อืม
ผมฆ่านักรบของฝั่งโน้นประเทศเขา
อืม
แล้วลูกเต้าเหล่าเธอเขาล่ะ
อืมเขาจะ
อืม
พอมาถึง
มาฆ่าเราอีก
ไม่พอมาถึงตอนนี้จริต
อืม
ณปัจจุบันที่โตนะคะพระ
ครับ
อืม
อาจารย์
อืม
เราก็เลยจำได้ว่าไอ้ตอนเด็กๆทำไมถึงตอบครูแบบนั้น
อืม
แต่ตอนเด็กเราไม่ได้มี
อืม มันบริสุทธิ์ใช่
มันไม่ได้มีอะไรเขาเรียกสิ่งหล่อหลอมให้เรา
อืม
ครับ
ต้องคิดเราก็แค่ตอบ
อืม
ไม่เอาไม่อยากเป็นหมอไม่อยากเป็นครูไม่อยากเป็นพยาบาล
ใช่
อืม
โดยเฉพาะเกลียดการเป็นทหารมาก
อ่า
อืม
แต่เกิดในสังคมทหารนะคะเกิดใน
ใช่
อืม
ค่ายทหาร
อืม
จะบ้าตายตอนนั้นมีความรู้สึกเหมือนเอามีดทิ่มตัวเอง
อืม
ฉันไม่ชอบทำไมฉันต้องเกิดในค่ายทหาร
อืม อืม
แต่มันเป็นสภาวะตื่นที่มันบีบบังคับให้มันต้องมาถึงทุกวันนี้
อืม
อืม
มันบิดให้มันหล่อหลอมจน
อืม
ครับ
วันนี้ถึง
<coughs>
อืม
สภาวะตื่น
ครับ
ที่มาอธิบายให้คนอื่นฟังว่าได้เขียนบทความว่าสภาวะตื่นคืออะไร
อืม
อืม
ทุกอย่างมันต้องมีเหตุกลไกของมันใช่ไหมอาจารย์
โอ้ ครับ อืม
ใช่
มันต้องพอมีเหล็กปุ๊บคุณมากองไว้เป็นธาตุเป็นดินเหมือนอย่างเงี้ยเป็น
อืม
อืม
ก้อนๆแล้วคุณต้องมีไฟ
อืม
คุณต้องมีออกซิเจนคุณต้องมีอากาศเพื่อหล่อหลอมคุณต้องมีน้ำกรดพอมาหล่อหลอมปุ๊บถึงจะเอาเหล็กออกมาบิดเป็นทำอย่างอื่นได้มันก็เลยมองตัวเองว่าอ๋อทำไมมันโดนสภาวะตื่นกระแทกตั้งแต่เล็กๆ
อืม
อืม
ตั้งแต่4ขวบ8ขวบ10ขวบ11 12 13 14 17มาอย่างเงี้ยตลอด
อืม อืม แล้วก็อีกตอนหนึ่งจะกับอะไรนะความที่ว่าเราต้องการทำปัจจุบันเราเป็นอะไรนะ8ตัวอดีตใช่ไหม2ตัวอนาคตแล้วก็ รหัสปัจจุบันคือว่ารวมแล้วรหัสปัจจุบันเนี่ยเป็นคือว่าเราทำอยู่ตอนนี้เรียนได้แต่บางครั้งเนี่ยเหมือนกันความคิดของเราตอนเด็ก บางทีเราคิดไปแต่พอมันไม่ได้พอมาตอน วัย1 ถึง 10 ขวบบางครั้งมันจะเป็นบทเรียนอีกบทหนึ่ง
อืม
ถ้าบทเรียนนั้นเราเรียนไม่จบพอมาเรียนไม่จบปุ๊บพอมา11 ถึง 20เราก็ต้องมาเรียนซ้ำอีกเหมือนกับพา
ใช่
ห้องเรียนว่าสอบตก
สอบตกใช่
3 ชั้นก็3ชั้น
อืม
ถ้าโอเคอันนี้ยังไม่ได้ก็ต้องมาเรียนอีกประมาณ20 ถึง 40 ปีก็ต้องมาฝึกฝนอีก นี่มันก็จะซ้ำๆไปได้ถ้าเราฝึกฝนตัวตอนนั้น เสร็จแล้วทำไมบางครั้งเราสมมติว่าอาตมาเนี่ยตอนเป็นเณรตอนเป็นเด็กเนี่ยประมาณ10 กว่าขวบอาตมาอยากเป็นพระ ฝันอยากเป็นพระอ๋อมาถอดรหัสดูอ๋อตอนนั้นมันเป็นช่วงวัยแบบเราต้องการพัฒนาต้องการศึกษาเพราะว่าการอยู่ในผ้าลมกับมันจะมีโอกาสที่จะไปไกลแล้วก็เรียนรู้และเห็นอะไรได้เพราะว่าได้โลกกว้าง
ค่ะ
พอมาเป็นป๊บอยู่ป๊บหลัง21ไปป๊บเอ๊ะมันเป็นอีกแบบหนึ่งละมันก็คือว่าต้องเอาเรียนรู้ไม่พอมันต้องเอาแบบอะไรนะเอามาแบบอะไรนะคือว่าไปผสมผสานประยุกต์ให้มันเป็นของตัวเองอีก
ผสม ค่ะ
แล้วก็พอมาถึงวัยเนี่ย40ไปมันก็ไปอีกแบบหนึ่งละมันไม่เหมือนมันจะเป็นช่วงๆที่
อืม
ค่ะ
การเรียนรู้ที่มันคือว่า เราต้องฝึกฝนต้องอันนั้นที่เขาว่ามันเป็น5ช่วงของชีวิตเนี่ยแต่ละ5ช่วงมันจะประมาณ20ปี20ปี5ช่วงนี้ปุ๊บมันก็จะ
อืม
ไม่เหมือนกันเลย
อืม
เลยบางครั้งมาเอ๊ะทำไมคนนี้อยู่ๆเรียนหมอจบปหมอแล้วพอทำงานหมอเอ้าเสร็จแล้วไม่เป็นละกลายไป
อืม
ผู้เป็น ไปบวชละเห็นหลวงพ่อหลายองค์เห็นไหมเป็นผู้พิพากษา
อืม
พอมาถึง60ไปละเกษียณไม่เป็นผู้พิพากษาแล้วไม่อะไรละ มาเป็นอะไรนะนักบวชมาเป็น
อืม
นักสอนธรรมะ อันนี้แหละคือว่ามันเป็นคือว่า
อืม
ช่วงเปลี่ยนแปลงเนาะ
มันเป็นเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันเป็นคลื่นเราต้องมาฝึกฝนเนี่ยมันเราเลยเข้าใจว่าอ๋ออันนี้ไงรหัสชีวิตเนี่ยมันเหมือนกับเราเกิดมาในโลกเนี่ยตั้งแต่เราจุติมาหรือว่าอะไรมาเนี่ยปุ๊บ
ใช่
มันต้องเอาตั้งแต่จิตประภัสสรพ่อแม่เราต้องการใครมาเกิดบางครั้งไปขอหลวงพ่อครับตอนนี้โอ้โหแต่งงานมาแล้ว10
อืม
ปี20 ปีไม่มีลูกเลยขอ หลวงปู่หลวงพ่อองค์ไหนก็ได้มาเกิดไม่รู้หลวงปู่ก็นั่งไปนานนะ
อืม
จะลงไปไหนว่าอยากจะมาช่วยคนด้วยเหรอปุ๊บคนนี้ต้องการขอลงมาเลยปุ๊บลงมาเลย
อืม
เหมือนกับล่าสุดเนี่ยที่ว่า ดารา เติ้ลที่จีนนะดารานักร้องไต้หวันที่ดังถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอมตะเลย
อืม
ก็คล้ายๆพุ่มพวงหรือว่าอะไรเนี่ย
อืม
ดังมากร้องมาตายที่โรงพยาบาลแม่ปิง
อืม
พอมาตายโรงพยาบาลแม่ปิงปุ๊บ ก็เขาก็เอาร่างมาทำพิธีแล้วก็กลับไปเผาไปฝังอยู่ไต้หวัน เสร็จแล้วมีแม่คนหนึ่งเห็นว่านะ ความฝันเขาอยากจะเป็นนักร้องแต่ว่านักร้องมันต้องโสดมันต้องอะไรนะหน้าตาต้องดีแต่เขา
อืม
แบบรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นไม่ได้
อืม
แต่เขาพอเขามีครอบครัวปั๊บเขาแต่งงานเขาขอว่าใครที่เป็นนักร้องเป็นคล้ายๆว่านักร้องอมตะแล้วเป็นอะไร
ขอมาเกิด
ขอให้มาเกิดที่นี่ก็นักร้องจีนนักร้องอะไรก็แล้วขอให้นักพอดีไม่รู้เป็นตัวหน้าไปขอใกล้ๆแถววัดอะไรเนี่ยอะไรนะข้างน้ำปิงหรือว่าอะไรเนี่ยนะน่าจะไป อธิษฐานจิตอะไรปุ๊บ บางคนที่มันตายไปแล้วดวงวิญญาณมันก็ยังบางครั้งมันก็ยังรอเวลาที่แบบว่า คนมาขอมากลับมาซิกลับมาซิเกิดน่ะพอกลับมาปุ๊บเห็นไหมพอมาเกิดเป็นเด็กน้อยเด็กอันเนี้ยอายุ3
ค่ะ
ขวบ
อืม
อยู่ๆก็ร้องเพลงต้นที่จีนได้แล้วฟังเพลงปุ๊บร้องได้จำทุกเพลงแล้วไม่รู้ความหมาย
อืม
เนี่ย
อันเนี้ยนะมัดว่ามันมองว่าอะไรรู้ป่ะเรื่องตัวของกรรม
เออ
อืม
เออ
มาเกี่ยว
อืม
เออ
กรรมนี่หมายความว่าไม่ได้คนชอบเวลาอะไรที่ไม่ดีก็กรรมกรรมกรรม
อืม
เออ
กรรมมันมีทั้งดีทั้งไม่ดีนะคะ
ครับ
เพราะว่า
อืม
โลกเนี้ยจริงๆแล้วถ้าเข้าไปอ่านใน Encyclopedia
อืม
อืม
Wikipedia
อืม
อืม
Nation แรกที่อยู่ที่เนี่ย
อืม
อืม
เขาเป็น karmic
อืม
อืม
ประชากรเขาชื่ออยู่ในเขาเรียกอะไรเหมือนคนเรามีคนไทยมีคนจีนไทยไทยแลนด์
อืม อืม
อืม
Chinese มีไต้หวัน
อืม
ของ original ของโลกเลยเขาชื่อว่า
อืม
karmic
อ๋อ
อืม
แล้วมันถึงให้มีกฎของกามา
อืมกัมมะกัมมะกัมมะ
อืม
ทีนี้มันเป็นตัวของกรรมใช่ไหมที่
อืม
อืม
เราบอกว่าพอตัวเลขของคนที่จะมาเกิด
อ๋อ
อืม
กรรมเก่าคืออะไรทำไมถึงมาเกิดแบบนี้เมื่อกี้นี่มีท่านผู้ชมอะไรสมาชิกสักอย่างคลิปดังมัส
อืม ครับ อ่า
อืม
ยาจูแล้วได้ยินมี
อ่า
อืม
คนถามว่าแล้วอย่างพี่มัดเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขาขออะไรมาคะถึงมาเกิดแบบนี้
เออ
อยากรู้
ได้ยินจากกล้องได้ยินจากกล้อง
ใครคิดเนี่ย
ใครคิดดัง
สารภาพออกมา
มันอยากขึ้นแรงนะคะแอนเทน่ากว้างนะคะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วทีนี้
พ่อ
แม่ขออะไร
มัสยาไม่รู้ว่าพ่อแม่ขออะไรทำไมถึงได้ตัวนี้มา
ไม่อาตมาต้องเพราะว่าอาตมาเห็นว่าเราไปดูกับ คนอะไรนะ ครูเบนแล้วแต่อาตมาก็ยังไม่ได้เห็นรหัสเราเป็นรหัส
ยังเดี๋ยวอันนั้นจะเป็นถามเพราะว่ามันจะเป็น end of the climax ใช่ไหม
แล้ว
ก็คือ
เพราะว่าเราจะหายสงสัยเลยเรามาถึงจุดอะไรนะสถาบันนี้แล้วเราจะไม่สงสัยแล้วต่อไปว่าเราจะไม่ไปค้นคว้าหาเลยทำไมอะไรที่ไหนเมื่อไรฉันเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือฉันเป็นคนธรรมดาหรือว่าฉันเป็นผีเป็นคนเป็นอะไรฉันต่อไปมันจะเคลียร์เลย
เอาตั้งแต่เด็กๆที่จำได้นะว่าจำได้ช่วงประมาณ4 ขวบกว่าละ แต่จำไม่ได้ part นั้นว่าพูดอะไรกับที่บ้าน แต่มันจำฝังใจว่า เขาถามเราว่าทำไมพูดไม่รู้เรื่องทำไมเป็นเด็กที่พูดไม่รู้เรื่อง แล้วเราบอกว่าเราพูดรู้เรื่องเขาก็โกรธเรา แล้วก็มารู้ตัวอีกทีก็เป็นคนที่ชอบนั่งคุยกับกระจก กระจกสองหน้านี่แหละค่ะ มันอยากจะเห็นอะไรในกระจกเสมออันนี้ไม่ใช่เรื่องเหลือเชื่อนะคะแล้วแต่วิจารณญาณถ้าคนไหนที่สัมผัสญาณได้หรือเมื่อกี้คนที่ถามทางบ้าน ด้วยเสียงดังไม่อยากจูนได้เนี่ยเวลาที่คุณคิดอะไรอ่ะ ถ้าความถี่มันละเอียดมากพวกเราจะได้ยินหมดต่อให้อยู่ไกลแค่ไหนนะเพราะฉะนั้นพวกที่ปฏิบัติเยอะๆจะรู้จะเข้าใจแล้วก็ มัสยา จะบอกว่าโดนตีโดนดุเรื่องการพูดในกระจก จนวันหนึ่งลืมไปแล้วจนพอมาโตขึ้น หลังจากปีที่แล้วหมอฝังเข็มให้พอบอกหมอว่าคุณหมอคะ คุณหมอคะหนูนอนไม่ค่อยจะหลับก็บอกว่าหมอก็ฝังกันจนแบบว่าเครื่องดับหลับหมด consciousness ก็หลับสภาวะตาที่3อะไรหลับหมดพอวันที่10มันก็บอกคุณหมอว่าคุณหมอคะมันจะต้องเดินทางต้องทำภารกิจ
ฝังกลับคืนมาใหม่
ขอให้ต้องกลับคืนมานะเพราะมันจะต้องใช้ตาที่3ออกจากร้านหมอปุ๊บฝังที่บางกะปิ เราจะบอกกันหลังไมค์นะคะถ้าใครอยากรู้ หมอเนี่ยเขาเรียกหมอเทวดา พอฝังปุ๊บขึ้นรถจากสนามบินมารับที่บางกะปิเพื่อตรงตัดตรงเข้าจันทบุรี ระหว่างทางค่ะปกติมันอยากอยู่ปลายดีๆอยู่แล้ว ไอ้ความแอนเทน่ามันก็กว้างอยู่แล้วใช่ไหม
แอนเทน่าคืออะไรครับ
เครื่องรับสัญญาณค่ะจานดาวเทียมจานดาวเทียมอยู่20 กิโลอันนี้ไม่ได้อวดอ้างสรรพคุณนะคะท่านสมาชิกต้องใช้วิจารณญาณส่วนตัวเนาะตอนเช้าเล่าเรื่องเราหลับหลับตื่นตื่นเราจะเล่าอะไรที่มันเป็นแบบนี้ค่ะฝันฝันเพ้อเพ้อ พอหมอปักให้นู่นค่ะ ระหว่างทางเห็นหมดเลยใครมายืนขอส่วนบุญใครมายืนอะไรตรงไหนใครมาเห็นเยอะกว่าเดิม
อืม
อืม
เพราะว่าหมอกลัวว่าเดี๋ยวมันอาจจะไม่พอใช้ที่แอนเทน่าเพื่อช่วยเขา
อืม อืม ครับ
คราวนี้เนี่ยไอ้ความเนี้ยมันทำให้พอถึงมัดถึงจันทบุรี มัดเห็นที่บ้านคนที่ไปด้วยคนเนี้ยนาเอมาแรงแพงรู้จัก
อืม
พอมัดเห็นปุ๊บโอ้โหอยู่บนหลังคาหมดเลยอยู่บนรอบเนื้อบ้านเขาหมดเลย
อ่าผมก็รู้จักนะ อ่า อืม
เราก็บอกว่าทำยังไงดี คนที่ไปด้วยเขาตอนนั้นสมัยนั้นเขาเรียกมัดว่าคุณแม่
อืม
คุณแม่ไปดูหน่อยสิมันก็มีกระจกเก่าที่เขาซื้อมาจากร้านขายของวินเทจ
ครับ
มาก็ไปยืนหน้ากระจกเลยค่ะพอยืนหน้ากระจกปุ๊บโอ้โห
อืม ตกใจเลย
ทั้งเลื้อยทั้งคลานอยู่ในนั้นหมดเลยคือกระจกมันจะสะท้อนให้มัดเห็นอีกมิติหนึ่ง
อืม อืม
อืมอืม
มัดก็เลยจำภาพตอนเด็กๆว่าทำไมฉันชอบคุยกับกระจก
อืมโอเคจะมาเสริมหน่อยนะเรื่อง
อืม ครับ
กระจกเนี่ยไม่รู้อาตมาได้ยินมาจากไหนจำไม่ได้นะครับว่าแล้วถ้าเราเลี้ยงสัตว์เนี่ยเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเลี้ยงอะไรเนี่ยเขาว่าให้เอามันเอากระจกไปวางส่องหน้ามันพอส่องหน้ามันปุ๊บให้มันส่องกระจกบ่อยๆพอส่องหน้ากระจกปุ๊บมันจะสะดุ้งบางทีนะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
ใช่ ตกใจ
อันนั้นตัวกูอ่ะกูเป็นอย่างนี้อ่ะ
อืม อืม
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยจะกัดเอ้ยมัน
อืม อ่า
เนี่ย ที่จริงไอการ ที่ได้ยินมานะไม่น่าจะเป็นจริงไม่จริงไม่รู้เขาว่าคนที่ส่องกระจกบ่อยๆเนี่ยปุ๊บคือว่ามันเหมือนกับ เห็นตัวเองเข้าใจตัวเองอะไรตัวเองปุ๊บเนี่ยมันจะฉลาด สัตว์พวกแมวพวกหมาพวกอะไรเนี่ยใครที่เลี้ยงเนี่ยไม่เชื่อก็ลองดู
อืม
อืม
มันจะส่องเห็นตัวเองมันคือว่าสมองมันจะว่าเอ๊ะมันเหมือนกับสมองมันจะมีอยู่สองคน
อืม
เนี่ยคล้ายๆเงากับเราอะไรเงาเนี่ยมันจะอันนี้
อืม อืม
เลยรู้ว่าอ๋อทำไมอะไรนะ คุณมัจฉาเนี่ยถึงฉลาดแบบ
มัสยาครับอาจารย์
ไป
เปลี่ยนชื่อทุกวันเมื่อวานก็มาริสาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วโอเค
<laughs>
อะไร
มัสยา
มัสยา
ครับ
มัสยาไม่ใช่มัจฉาใช่ไหม
มัจฉานี่เป็น
มัจฉาในปลา
ถ้ามัจฉานุนี่เป็น น้องของหนุมานหรือเปล่า
เป็นลูกค่ะ
ลูก
ลูกแล้ว
เป็นหนุมานกับสุวรรณมัจฉาที่เป็นนางเงือก
3 วันนี่จะมาเปลี่ยนชื่อให้แล้วนะเพราะเราก็ถ้า
แล้วก็ออกมาเป็นลูกมัจฉานุเป็นลิงที่มีหางเป็นปลา
มีหลายมีคนเรามัน ใช่คนเรามันมีหลายชื่อได้นะ
ค่ะ
<laughs> ก็
โอเคนี่แหละบางทีเนี่ยอ๋อแต่มาว่าเอาง่ายๆต่อไปใครมีลูกอ่ะไม่ต้องเอาอะไรนะเอามือถือให้เฮ้ยไม่ใช่นะเดี๋ยวนี้
ให้เล่นกับกระจก
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องอะไรเนี่ย ไม่ต้องอะไรนะกระจกหรอกเนี่ยอะไรนะ
อืม
iPad เนี่ยโอ้โหฉลาดน่าดูเลย
ครับอืมอืม
เดี๋ยวนี้เด็กทำไมถึงฉลาดเพราะ
อืม
อืม
ว่าอยู่กับกระจกนะถ้ามันไม่เปิดนะอย่างกับเมื่อวานนะแม่อุ้ยอ่ะ
อืม
มันกดยังไงไม่อันนี้อ๋อที่ไหนได้มันล็อก ตลกดิพอกดล็อกปุ๊บมันก็กดไม่ได้ละมันก็ยังว่าให้กดดาวดาว
อืมอ่า
จุดดาวดาวโอ้โหไอ้หลานจะมาไอ้แจ็คไปสอนนะให้ต้องกดอันนี้นะกดจุดหนึ่งนะแล้วก็มาจุดที่หนึ่งแล้วกดจุดสองแล้วก็กดตัวเลขอ๋อมันถึงจะไปได้
อืม
นี่แหละบางครั้งเคล็ดลับมันมีแค่นิดเดียว
อืมอืม
เราหากุญแจไม่เจอหารหัสไม่เจอ มันล็อกอยู่เหมือนกันความคิดของเราอะไรของเราหลายอย่างส่วนมากเดี๋ยวนี้มันถูกล็อกไปหมดละ มันเราไม่มีกุญแจเราไม่มีรหัสไขมันเราเลยเอามาไม่ได้
อันนี้น่าสนใจเพราะอะไรรู้ป่ะของพระอาจารย์อ่ะ บอกตอบครูว่าอยากเป็นพระ ของคุณ enlightenment ตั้งแต่ยังเล็กใช่ไหมแล้วของมัสยาที่มัสยาพูดคือว่ามัสยาคุยกับกระจก ตั้งแต่เล็ก แล้วก็ที่พระอาจารย์บอกว่าช่วงชีวิตของมนุษย์ปกติ เราแยกจำพวกไว้นิดนึงนะ อันนี้ผิดปกตินะ มนุษย์ปกติที่เขาอยู่กันตามชาวบ้านร้านช่องที่ถนนเนี่ยเขาจะมีช่วงชีวิตที่ 20 ปีแล้วเปลี่ยนแปลง 20 ปีที่เปลี่ยนแปลงแต่ว่าเรา3คนน่ะเดินมาตั้งแต่เล็กเลยไม่มีเปลี่ยนเลย รักเธอไม่มีเปลี่ยนแปลงเพราะว่า
แต่เปลี่ยนนะแต่มาเปลี่ยน
มันอาจจะ
ใช่เปลี่ยน
บิดนิดนึงแต่ว่า
มันเหมือนกับว่าบางคนเห็นอาตมาตอนนี้ไม่เหมือนเป็นพระเลยอ่ะ ข้าวเย็นก็กินศีลมีกี่ข้ออะไรทำไมจับผู้หญิงด้วยอะไรอาตมาเนี่ยไม่เหมือนพระแล้วก็วันนี้ก็ใส่ชุดเอ๊ะพระอะไรเนี่ยมาอย่างเงี้ยใส่ชุดลายๆเนี่ย
เมื่อวานก็มีคนถามค่ะ
ทั้งเหลืองทั้งแดงเนี่ยอาตมาไปได้หมดเลยวันนี้พอดีจะมีพิธีวัชรยานนะวันนี้อาตมาก็บวชบรรวัชรยานนะก็ไม่ใช่บวชเองอาตมาก็มีชุดยูนิฟอร์มแล้วเพราะว่าอาตมาก็ไปบวชที่วัชรยานนะแต่คือว่าจะไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่ชุดเนี่ยมาใส่ว่าวันนี้จะมีวิธีวัชรยานจะมาเลยใส่ให้เท่ๆหน่อยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวตอนบ่ายเจอกันค่ะมัสยาก็มีชุดมาค่ะ
ว้าว
ไม่ได้งานนี้
ทุกคนมีชุด
แล้วทีนี้เนี่ยมัสยาจะบอกว่าพอตอน 3-4 ขวบเริ่มคุยกับกระจก พอ 5-6 ขวบเริ่มคุยกับทีวี ไปเถียงกับทีวี แล้วเถียงว่าไม่เชื่อหรอกว่าอินเดียแดงผิด ไม่เชื่อหรอกว่าอินเดียแดงถลกหนังหัวคนไม่เชื่อหรอกว่าคนขาวที่ตอนทีวีขาวดำ ทุกวันนี้ไอ้ตัวนั้นแหละตั้งแต่5 ขวบยังมาถึงปัจจุบันอยู่ค่ะ ที่มาศึกษาเรื่องมนุษย์ต่างดาวมนุษย์ต่างพิภพ เรื่องสภาวะตื่นมาจะอ่านหนังสือ Encyclopedia ของอินเดียแดงมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ มัดก็เลยบอกว่าเฮ้ยพอพระอาจารย์อธิบายเรื่องตัวเลขอะไรเงี้ยเฮ้ยของเรา3คนของท่าน1องค์กับเรา2คนเราไม่เบี่ยงเบนเลยเนาะเราสายดิ่งตรงตั้งแต่เกิดเลย
ใช่ คือตอนอยู่ประถมเนี่ย
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้คำตอบนะคะที่เมื่อกี้ท่านผู้ชมถามว่าแล้วพ่อแม่ของมัสยาเนี่ยเขาขออะไรมาถึงได้แบบนี้ตอนเขาขอเขาอาจจะขอผิดก็ได้ค่ะแต่มัสยามาถูกเส้นถูกอาจารย์บอก
คือตอน
เพราะว่านั่นใช่
อย่างของผมเนี่ยตั้งแต่เด็กเลยคือถูกสั่งให้หิ้วปิ่นโตไปให้ ปู่กับย่าที่จำศีลทุกวันพระที่วัดเราต้องไปแล้วไปนั่งรอกว่าพระจะเทศเสร็จสวดเสร็จอย่างเงี้ยเราก็นั่งรอใต้ศาลา เมื่อไหร่จะเสร็จสักที แต่เราฟังบทสวดมนต์จนมันเข้าหูจนเราท่องได้จำได้เองอะครับแล้วก็ป.4 ปุ๊บย่าบอกว่าเนี่ยมีพระหลวงพ่อธุดงค์มาที่ท้ายหมู่บ้านกำลังจะสร้างสำนักสงฆ์ไม่มีลูกศิษย์เดินตามบิณฑบาตเองจะไปไหมถ้าเองไปก็ไปเป็นลูกศิษย์นอนที่วัดเลย ผมก็อาสาไป แล้วก็ไปทำไงหลวงตาบอกตี 4เองต้องตื่นมานะมาปูอาสนะตั้งน้ำชากาน้ำอะไร มาสวดมนต์ด้วย ตอนเย็นกลับมาจากโรงเรียนก็ต้องมาสวดมนต์ด้วยผมเป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กเลยอาจารย์
เห็นไหมมันเป็น
อ่า
เนาะ
ช่วงๆพอมาตอนเป็นเด็กแล้วเข้าวัดเข้าวาอยู่กับหลวงพ่อพอโตขึ้นมามหาลัยปุ๊บมันก็อยากจะค้นระดับสูงขึ้นไปสูงขึ้นไป
ฮะ ครับ อืม ครับ อ่า
ให้เข้าถึงสัจธรรม
มันเข้าใจตรงนี้เนาะ
อือฮึ
แต่ที่บอกว่า ของบุคคลธรรมดา
ครับ
อืม
กับบุคคลที่ผู้ป่วยชั้นนอกกับผู้ป่วยชั้นในอะว่างี้
อ่าครับอืม
ผู้ป่วยชั้นนอกเขาก็จะแบบชีวิตสะดุด ติดขัดมั่งเพราะว่าสภาวะกรรม
อืม อืม
ด้วยความที่ไม่รู้
อืม
หนึ่งที่บอกว่า ใช้วิชาสุดโต่งอย่างเดียวอยู่ปัจจุบัน
อืม ครับ
อืม
ทะเลาะกับลูกกับผัวกับเมีย
อืม
กูหนีกูไปอยู่ปัจจุบัน
อืม
อืม
หาผัวใหม่
อืม
จบแต่ไม่สะสางเรื่องเก่าเข้าใจไหม
อ่าอ่าใช่
แต่ว่าของสายเราคือ ให้รู้เลยรู้ตั้งแต่เด็ก
อืม
ตอนนี้ที่พูดได้เพราะพอพระอาจารย์พูดนะ
อืม
ก็เลยหันกลับไปมอง
อืม
มัสยาจะเป็นคนที่หันกลับไปมองเสมอว่าเฮ้ย แสดงว่าถ้าอย่างนั้นแพทเทิร์นของพวกเราอ่ะมันสายตรงดิ่งเลย
ครับ
เนื่องจากการสะสมของหลายภพหลายชาติ
อืม
อืม
ที่ทำมาแล้ว
อืมอืมอืม
ไม่ใช่อยู่ดีๆมาตรงดิ่งได้นะคะ
ใช่ถูกแล้วนี่แหละบางครั้ง
ใช่ใช่
เราจะย้อนไปจนถึงอดีตด้วยอ๋อทำไม เราบวชเป็นพระทำไมเราถึงต้องมาชอบหมอ
อืม
อ๋อที่ไหนได้อดีตชาติเนี่ยเราเป็นหมอชาตินี้เราเป็นพระเราก็หนีไม่พ้นมันเป็นสัญญาณเก่ายังไม่อยู่
อืม อืม
สัญญาณเก่าก็เป็นหมอแบบพระหมอ
ครับ อืม
นั่นแหละ
แล้วก็มีที่นมัสยาเคยพูดถึงว่าถ้าการตื่นของมัสยาเนี่ยคุณต้องออกจาก safety zone
ใช่มัธยาออก
safe zone แล้วก็
safe zone ตลอด
ไปนอนข้างกองขยะไปนอนในป่าช้า ทำให้นึกถึงภาพตอนเป็นเณรนะครับ
อืมอืม
ผมเป็นเณรที่กลัวผีมากที่สุดเพราะผมเจอผีหลอก
อืมอืม อืม
เนี่ยเดินผ่านกอไผ่แล้วกอไผ่ทั้งกอมันเขย่าโดยที่ไม่มีลมอ่ะ
อืม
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 มันถูกเขย่าเหมือนไผ่ใหญ่ๆเขย่าแล้วเราก็หลอนเลยหลอนถึงขนาดว่าพอเป็นเณรแล้วอ่ะ
อืม
ปวด ปวดอึตอนกลางคืนแล้วไม่กล้าไปห้องน้ำ
อืม อืม
ถึงขนาดว่าต้องอึใส่กระโถนนะครับอาจารย์แล้วนอนกับเพื่อนสองคนมี
อืม
อืม
เณรเป็นเพื่อนแล้วเราก็เอาอะไรมาปิดกระโถนไว้เพื่อนตื่นขึ้นมากำลังจะบ้วนน้ำลาย
อายาอาเรตะ
เปิดกระโถนไปเจอแจ็คพอต <laughs> โอ้
อ๋อ no
no โอ้ no
oh no
โอ้ no นั่นแหละมันคือความกลัวที่เราแบบกลัวสุดๆแล้ว เอาล่ะวะทำไมเราต้องกลัวผีวันหนึ่งก็เลยตัดสินใจเป็นเณรนะครับแบกกลดสะพายบาตรอายุ12และ13เนี่ย
อืม
ไปนอนที่ป่าช้าเลยนอนบนหลุมฝังศพเลย
อืม
มันกลัวมากใช่ไหม
อืม
กูจะนอนตรงเนี้ย
ทับมันเลยนอนทับ
<laughs> ทับผีไปเลย แล้วก็ไม่เห็นมีอะไรแล้วก็ความกลัวก็เริ่มหายขึ้นหายไป
มัธยาสนุกค่ะ
อ่า
ตอนเด็กๆเล่นเกมเขาจะมีเกมเล่นไล่จับเกมซ่อนแอบใช่ไหมไม่อยากเล่นเกมหนีออกจากบ้าน
อืม
อืม
ตั้งแต่ 11 นะคะ ใครมีลูกมีหลานที่หลานๆเด็กๆดูอยู่จำไว้เป็นตัวอย่างนะคะนี่ออกจากบ้านตั้ง11 แล้วก็ที่ที่ดีที่สุดค่ะพระอาจารย์ที่มาหาเจอนะ นอนมาแล้วป้ายรถเมล์นอนมาแล้วข้างทางไม่ว่าจะเป็นตลาดคลองถม ตลาดที่แบบมีตลาดเช้าตลาด 24 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะขายของข้างถนนเป็นฮิปปี้กางเกงยีนรีวายสีขาวค่ะ พักเดียวเดือนหนึ่งเป็นสีเทาแบบสีนี้เลยค่ะ ไม่ได้อาบน้ำ
โอ้
นอนกลิ้งแบบนั้นมีความสุขกับชีวิต ใช้ชีวิตณปัจจุบันจริง ๆ เลย แล้วก็ที่ที่ดีที่สุดคือที่ที่เขาทิ้งศาลพระภูมิ กับป่าช้า เพราะจะไม่มีคนมายุ่งกับเราเลย ไม่มีคนกล้าเข้ามาลวนลามมาขโมยกระเป๋าตังค์เวลาเราขายของได้ที่ที่ดีที่สุดแล้วมัสยาก็เลยมีความรู้สึกว่าการคุยกับผีดีกว่าคนเยอะ ผีนี่คุยง่าย เขาจะเล่าเรื่องเยอะแยะเขาไปทำอะไรมาเขาตายอะไรมาเขาจะสำนึกแต่เขาจะจำไม่ได้เขาชื่ออะไร ถามว่าตอนนี้อยากได้อะไร เห็นไหมว่าพอตั้งแต่ไม่ทำบุญ ไม่ทำทานไม่ทำอะไร มาติดเป็นสัมภเวสีอยู่แบบนี้ใครจะช่วยญาติโกก็โหติกาก็ไม่รู้มองตัวเองไม่เห็น
มองไม่เห็น
ทีนี้จะฟังพี่มัดไหมคะ ชวนผีสวดมนต์ค่ะ
ว้าว
สนุกสนาน
สนุกสนาน
ลองนึกดูว่าถ้าไปเจอมนุษย์ มันเมาเมาเหล้ามาไปชวนมันสวดมนต์
น่ะ
มันเตะก้านคอหลุดค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับมัสยาตั้งแต่ 11 ที่เรียนรู้คือป่าช้ากับที่ไว้ทิ้งศาลพระภูมิ โอ้มัสยาสนุก
เหมือนกับคำโบราณที่บอกว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
จริง ๆ แล้วอ่ะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดเพราะอะไรรู้ป่ะ มนุษย์อ่ะน่ากลัวที่สุดกว่าผีอีก
ครับ
ถูกแล้ว
อาจารย์กลัวกลัวพวกเราไหมครับ
อาจารย์เริ่มฉงนใจ เอ๊ะเริ่มละ
ตอนนี้
คืออะไรกัน
ท้องเริ่มแล้วผีท้องหิวแล้ว ตอนนี้เวลาก็ใกล้ๆสมควรแล้ว
อาจจะใกล้สมควรแล้วเรามาถึงจุดอันนี้ก่อน
ก็มาสรุปละ
ใช่
แล้วก็ที่เขาบอกกันว่าเลขของเราสองคนเหมือนกัน
โอ้
ไม่ใช่ 357 11 มม นะคะ 257
อืม
มันแปลว่าอะไรคะ
เอาแค่257แค่นั้นนะ
ใช่ค่ะ
25